ครับพอดีสั่งออนไลน์ครับ กรองแอร์รถอัลตีสนะครับ นะครับ ไม่กี่บาทนะฮะอันหนึ่งไม่ถึงร้อยสี่สิบห้าสิบบาท เดี๋ยวลองมาลองดูว่า จะถอดยังไงครับ มาดูกันเลยครับ ปลดปลดที่ล็อกอ่าตะขอที่ล็อกตรงนี้ นะครับแล้วก็ดันตรงนี้ออกดึงลงมา อ่าต้อง อขออนุญาตนิดนึงเพราะว่า มือเดียวนะครับ คนทำข้ามคนเดียว ไม่มีใครถือกล้อง นะครับอ่าออกแล้วเนี่ย ลวงเลย ลวงหมดแม่ โอเค อันนี้เราก็จะมองเห็นนะฮะตรงนี้ กรองแอร์ เนี่ยตรงนี้ มีฝาปิด เราดึงสลักออก นะครับนี่ ออกมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นของแท้นะฮะของจากศูนย์นะดูดู ดูสีครับเทียบนะฮะ ดำมากนะฮะอาจจะเปลี่ยนใหม่ แกะแล้วก็เข้าทางเดิมอย่างนี้ฮะ อ่าเข้าทางเดิมอย่างนี้ นะ โอเคขนาดเดียวกันเดะเลยฮะ ใช้ได้กับรถ อ่ารถยนต์เก๋งโตโยต้าพวก วีออส พวก อัลตีสได้หมดเลยครับรุ่นนี้ ดูตามรหัสนี้นะครับ เวลาสั่งออนไลน์ นะครับเดี๋ยวจะประกอบดูก่อนครับผม เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปในช่องเดิม นะครับนะฮะเอาตามอักษรรหัสนี้ก็ได้ฮะนะฮะ อ่าเราก็เสียบเข้าไปเลยเพราะตรงนี้มันไม่มีโค้ดอย่างอื่นรหัสอย่างอื่นแล้วนะครับ เพราะสองอ่าของที่เราสั่งคือเป็นของเลียนแบบแต่ใช้ได้ก็ใช้ได้ดี นะครับ ฝาปิดล็อกนะครับก็แค่นี้นะฮะแล้วก็ยกเก๊ขึ้นไปก็แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ